สวัสดีครับผม A and N Channel ครับทุกคนครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับร้านถูกดีมีมาตรฐานโชควิยาพานีเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมคลิปวันนี้สืบเนื่องนะครับจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ได้มีโอกาสเข้าไปพบคุณเสถียรนะครับที่สำนักงานทีดีตะวันแดงกรุงเทพมหานครนะครับ ผมก็ได้มีการอัพคลิปนะครับที่เกี่ยวกับการจับเข่าคุยนะครับกับคุณเสถียร ในเรื่องประเด็นต่างๆที่ทาง partner นะครับทั้ง สิบหก สาขานะครับได้มีการไปสอบถามนะครับทั้งทางคุณเสถียรแล้วก็ หัวหน้าในส่วนภาคส่วนต่างๆนะครับของบริษัททีตะวันแดงนะครับที่มีส่วนรับผิดชอบในเรื่องต่างๆนะครับรวมถึงลูกสาวคุณเสถียรนะครับคุณเทียนนั่นเองนะครับผมก็ได้มีการพูดคุยกันในประเด็นต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับควรว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี้นะครับจะแก้ไขยังไงและเดินหน้าต่อยังไงนะครับผมวันนี้ผมจะมาสรุปอีกรอบนึงนะครับผมเป็นสั้นคลิปสั้นๆใช้เวลานะครับประมาณ ไม่นานนะครับผมเอาใจสายที่ไม่ค่อยมีเวลาฟังคลิปในช่วงระยะเวลาที่ยาวๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องการ ฟังเนื้อหาที่มัน ยาวนานมากเกินไปนะครับผมก็วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสมาสรุปอีกรอบนึงนะครับซึ่งข้อคำถามนะทั้งหมดที่ผม ถอดออกมาจากหนึ่งชั่วโมงนั้นนะครับก็ประมาณสิบสองข้อด้วยกันนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในเรื่องของการที่ไปเนี่ยมันมีคำถามเยอะแยะมากมายจากพี่ๆ partner เลยนะครับที่เตรียมไปแต่ด้วยนะครับระยะเวลานะครับที่มันค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับบางเรื่องนะครับก็ไม่ได้เสนอนะครับแต่ก็มีช่องทางนะครับในการที่จะนำเรื่องต่างๆนะครับเสนอผ่านผู้บริหารได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือมีการขอ contact นะครับจากหัวหน้าฝ่ายต่างๆแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ จะดำเนินการในโอกาสต่อไปนะครับซึ่งสิบสองหัวข้อนี้ที่ผมนำมาเล่าให้ทุกคนฟังย่อลงมานี้นะครับก็จะขอเล่าเฉพาะในส่วนของเนื้อเนื้อเลยละกันแต่ก่อนที่จะไปรับฟังรับชมเนี่ยครับก็ฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง A and N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะครับและจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมตอนที่ท่านตัดสินใจที่จะเข้าร่วมเป็น partner กับร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับก็ รบกวนนะครับใส่ร้านแนะนำให้หน่อยนะครับพิมพ์คำว่าสมัครนะครับแนะนำโดยร้านโชควิยาพาณิชย์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับก็หัวข้อแรกเลยก็คือประเด็นประเด็นร้านทับซ้อนนะครับอันนี้ข้อคำถามจากพี่มิมนะครับพี่มิมอยู่ที่อยู่ในกลุ่มนะครับอขออนุญาตเอ่ยนามนะครับผมก็คืออ พี่มิมเนี่ยถามว่าจะทำยังไงทำไมเปิดร้านทับซ้อนกันนะครับมันรายได้นะครับมันคือมีการไปแย่งกันอะรายได้มันก็ลดลงเนาะแต่ว่ารายจ่ายมันเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณเสถียรเนี่ย ก็ได้ให้คำตอบว่านะครับคือมันมีข้อผิดพลาดในขั้นตอนในบางอย่างอยู่ก็ก็ยอมรับนะครับว่ามันมีร้านใกล้กันจริงๆอันนี้คุณเสถียรยอมรับเลยแล้วก็และอีกอย่างเนี่ยท่านบอกว่าท่านไม่ได้ไปดูทุกร้านนะครับในเรื่องของการผู้ประเมินก็บอกอีกสมมติว่า ในในความเป็นจริงนะมันหกร้อยเมตรแต่ผู้ประเมินมาบอกกิโลเมตรกว่าแล้วก็อยู่คนละหมู่บ้านอะไรเงี้ยอันนี้คือข้อผิดพลาดมันเกิดขึ้นจริงๆอันนี้คุณเสถียรยอมรับนะครับแล้วก็จะดำเนินการแก้ไขให้เร็วที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นสัปดาห์สัปดาห์นี้แหละนะครับที่จะจะเริ่มนะครับทำให้มันถูกต้องแล้วก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ คุณเสถียรก็ยังยืนยันอีกนะครับว่า ไม่มีเหตุผลไหนนะครับที่จะไปเปิดทับกันแล้วก็ลงทุนสองรอบนะครับสองครั้งคืออ่าแต่ละร้านเนี่ยลงทุนร้านละหนึ่งล้านบาทนะครับไม่มีความจำเป็นไหนที่จะต้องไปลงเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับก็คือแนวทางเนี่ยคุณเสถียรจะให้ทาง เอส ซี นะครับเป็นคน ประเมินนะครับในส่วนของร้านเพราะว่า เอส ซี อยู่อยู่ในชุมชนแล้วก็อยู่ใกล้ร้านแล้วก็จะรู้ว่า ร้านไหนใกล้ร้านไหนไกลนะครับอันนี้ก็คือจะแก้ไขทันทีนะครับในเรื่องของร้านทับซ้อนอันนี้ต้องขอเวลาหน่อยเนาะนะครับทุกปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็ต้องอาศัยระยะเวลาในการแก้ไขนะครับ ส่วนในส่วนของ ซี เจ นะครับคุณเสถียรไม่รับปากเพราะว่า ซี เจ เนี่ยมันคนละผู้บริหารกันอาจจะมีการถือหุ้นนะครับคุณคุณเสถียรมีการถือหุ้นแต่ไม่ได้มี power พอที่จะไปสั่งว่าห้ามเปิดห้ามเปิดนะมันมีบางสาขาที่เปิดติดกันเลยก็มีนะครับ ซี เจ กับถูกดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยอดขายก็ไม่ได้ลดลงมากก็ยังขายได้หมื่นกว่าบาทอยู่คุณเสถียรบอกมาแบบนั้นนะครับอันนี้คือ ซี เจ เนี่ยควบคุมไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่ากรุ๊ปอ่ากรุ๊ปของ ซี เจ เนี่ยจะไปแข่งกับพวก โลตัส นะครับ บิ๊กซี นะครับแต่ถูกดีเนี่ยจะไปถูกจัดกลุ่มคู่แข่งอยู่ในร้านโชห่วยในชุมชนอะไรประมาณนี้ครับมันถูกวางไว้คนละ position นะครับในเรื่องของร้านตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ในเรื่องของอ่าพื้นที่ที่จะไปเปิดเนี่ย มันก็อาจจะ ไม่โอเคหน่อยสำหรับคนที่ไปเปิดแล้วก็คือเขาหาที่ได้ตรงนั้นเช่าได้ตรงนั้นหรืออาจจะซื้อได้ตรงนั้นนะครับมันมีนะครับเปิดติดกันเลยนะครับมีของอ่า ร้านถูกดีแล้วก็ ซี เจ เปิดติดกันก็มีนะครับอ่ะประเด็นที่สองก็คืออันนี้จากพี่ไก่นะครับ พี่ไก่ผมจำชื่อร้านเต็มๆไม่ได้แต่แต่ชื่อเล่นพี่ไก่นะครับ พี่ไก่อยากเสนอให้สินค้าแพ็คนะครับให้เป็นสินค้าราคาสินค้าแพ็คได้ไหมไม่ใช่แบบว่าคือโค้กสิบสองบาทก็ขายหนึ่งร้อยสี่สิบสอง สิบสองคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่อันนี้คือขายจำนวนเต็ม อยากให้มีราคาที่มันต่ำกว่านี้นะครับ อันนี้คุณเสถียรบอกว่ามัน ค่อนข้างที่จะทำลำบากเพราะว่าโค้กเนี่ยมันกำไรน้อยอยู่แล้วนะครับคือต้นทุนมันมามันมาสูงนั่นแหละนะครับถ้าเกิดอยากขายจริงๆก็คือเราเราเองอ่ะจำเป็น คือเราต้องลดของเราเองยอมขาดทุนเองอันนี้คุณเสถียรบอกมาตรงๆแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคือเอาง่ายๆว่าคือมันมันลดไม่ได้นะครับคือขายขายปลีกยังไงขายส่งก็ขายอย่างนั้นนะครับขายคุณจะเอากี่ขวดก็ช่างก็คูณไปเลยนะครับอันนี้ราคาสินค้ายกแพ็คนะครับคุณคุณเสถียรก็บอกว่ามันทำยากนะฮะแล้วก็มีประเด็นแทรกนะครับก็ ในเรื่องของที่ที่พูดนะครับต่อต่อจากราคาสินค้าแพ็คเนี่ยคุณเสถียรก็พูดในเรื่องของประเด็นเงินเงินกู้นะครับที่บางร้านเนี่ยลูกค้าก็จะมาถามเชื่อนะครับเป็นสินเชื่อแบบขอเซ็นอะนะครับตาม ทั่วตามเหมือนแบบร้านโชห่วยทั่วไปที่มีลูกค้ามาเซ็นนะครับแต่เนี้ยก็คือที่เพิ่งจับมือ กับกสิกรไปหมาดๆเนี่ยก็คือเขามีโครงการจะปล่อยเงินกู้ออกมานะครับที่จะ ให้นะครับทาง partner เนี่ยสกรีนนะครับลูกค้าปล่อยกู้ลูกค้าคนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ให้เรารับผิดชอบคนละครึ่งนะครับอันนี้คือโปรเจกต์ยังยังไม่ approve ยังไม่อนุมัตินะอันนี้คือคุณเสถียรคิดคิดไว้เฉยๆว่า คือให้เราเนี่ยเป็นคนสกรีนลูกค้าว่าเป็นลูกค้าชั้นดีไหมนะครับถ้าเกิดว่ามันเกิดหนี้เสียเกิดขึ้นนะครับตามไม่ได้อะไรเงี้ยคือเราก็ร่วมกันรับผิดชอบอะไรเงี้ยนะครับก็จะเริ่มที่ทีละสิบก่อนสิบถ้าเป็นโอเคสิบลูกค้าสิบรายเนาะต้องเป็นสมาชิกก่อนนะจะดูการใช้จ่ายด้วยจากสิบถ้ามัน work ก็เป็นยี่สิบ สามสิบไปอะไรเงี้ยแต่โครงการที่วางไว้เนี่ยครับจะน่าจะปล่อยมาให้สาขาละ ห้าหมื่น ก่อนอ่ะอันนี้อันนี้คือคุณเสถียรคิดไว้แบบนี้นะครับก็คืออ่าสมมติว่าสาขาผมเนี่ยเอามา ห้าหมื่น แล้วคุณก็ไปจ่ายนะครับคุณก็ไปให้ลูกค้าเชื่อเป็นสินเชื่อน่ะคนละ หนึ่งพัน บาทแล้วก็เก็บนะครับพร้อมพร้อมดอกเบี้ยน่าจะเป็นดอกเบี้ยไม่แพงหรอกนะครับก็ประมาณนี้เนาะให้เราสกรีนนะครับ โอเคประเด็นที่สามนะครับอันนี้เป็นประเด็นเมื่อกี้เป็นประเด็นแทรกเนาะประเด็นที่สามก็คืออยากให้มีเครื่องมือในการนับสต็อกอันนี้จากพี่ผู้ใหญ่นะครับเป็นแอดมินของกลุ่ม partner พี เอ็น ติดๆนะครับอันนี้ก็คือพี่ผู้ใหญ่เสนอว่าให้มีเครื่องมือในการนับสต็อกนะครับเพื่อที่จะเวลา คิว ไอ เข้าเนี่ยเราจะแบบสามารถเช็คได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับแต่นี้ก็คือยังไม่ชัดเจนนะในในเรื่องของเครื่องมือนับสต็อกแต่คือก็ให้แนวทางว่าการขายเนี่ยควรขายรัดกุมนะครับคุณเสถียรบอกว่าให้ขายรัดกุมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คืออ่า ป้องกันสินค้าสูญหายนะครับก็สมมุติว่าสามีภรรยานะส่วนใหญ่จะเป็นแอลกอฮอล์เนาะขายนอกเวลานู่นนี่นั่นก็ภรรยาบอกขายแล้วสามีลืมจดสามีขายภรรยาลืมจดอะไรมันก็เป็นการหายเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของเครื่องมือที่จะมานับสต็อกนี่ก็คือยังไม่ให้คำตอบยังไม่ได้ลงรายละเอียดชัดเจนมีแต่ฝากว่าให้ขายอย่างระมัดระวังแล้วก็อย่าลืมยิงในเครื่องโพสต์นั่นเองนะครับต่อมาประเด็นที่สี่นะครับผมของพี่ partner อีกท่านหนึ่งถ้าผมจำชื่อไม่ผิดน่าจะเป็นชื่อลุง ลุงหนวดหรือเปล่าอันนี้ถ้าถ้าถ้าพูดผิดขออภัยนะครับก็ท่านก็ได้เสนอคือยกตัวอย่างเคสของร้านท่านเองก็คือว่าขายสินค้าจะมีแม่ค้านะครับเป็นแม่ค้าประจำเนี่ยมารับสินค้านะครับจากทางร้านไปตลอดเลยนะครับ อ่ามันจะเป็นกลุ่มกลุ่มแม่ค้านะครับที่มารับที่ร้านแล้วทีเนี้ยอยู่ๆนะครับสินค้าไม่มาแม่ค้ากลุ่มนั้นก็มาละนะครับมันไม่มีสินค้านั้นก็คือว่าสินค้าไม่พอขายนั่นเองร้านผมก็ประสบปัญหาผมก็ได้เสนอเสริมขึ้นไปนะครับในเรื่องของเครื่องครัวนะครับที่ไม่พอขายนะครับก็ตอนนี้ก็คือ คุณเทียนนะครับก็ได้ออกมาพูดนะครับเสริมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เลยถือว่าคือการส่งสินค้าให้ครบเนี่ยมันถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่เลยในการที่ขายของนะครับคือคุณเทียนรับปากว่าทีมหลังบ้านเนี่ยจะทำการบ้านให้หนักขึ้นนะครับจะวิเคราะห์ ให้ให้ให้เยอะขึ้นว่าตัวไหนขายดีนะครับก็จะทีมงานหลังบ้านจะทำงานกันหนักขึ้นวิเคราะห์แต่ละแต่ละร้านเลยว่าสินค้าตัวไหนขายดีก็จะส่งไปอุดซึ่งในการเติมสินค้าเนี่ยคุณเทียนบอกว่าคือจะตั้งขั้นต่ำไว้ที่ห้านะครับก็จะถูกเติมไปที่สิบถ้าลดถึงมาต่ำกว่าห้าก็จะถูกเติมไปอย่างเงี้ยนะครับ อ่าสิบชิ้นสิบลังอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่หน่วยนะครับผมก็อันนี้นะครับคุณทางผู้บริหารก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็กำลังพัฒนาอยู่นะครับก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับคือสัญญาว่าจะทำให้มันดีขึ้นนะครับประเด็นที่ห้าอันนี้ของคุณกิมนะครับคิดว่า คุณกิมที่สาขาเชียงใหม่นะครับผมก็คือคุณกิมเนี่ยอยากเสนอให้ handheld เนี่ยคิดเงินได้เพราะว่าลดความแออัดของลูกค้าเพราะว่าคือลูกค้าทิ้งทิ้งของอ่ะโดยที่แบบรอไม่ไหวยืนรอคือรีบอ่ะ คือลูกค้าค่อนข้างของร้านคุณกิมเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่นี่เยอะเพราะว่ายอดขายนะแต่ร้านก็ก็มีนะบางเดือนอ่าเขาเขาให้ข้อมูลแบบนั้นนะครับทีเนี้ยลูกค้า รอไม่ไหวทิ้งทิ้งของไว้ในตะกร้าแล้วก็เดินหนีซึ่งนับนับแต่ละตะกร้าที่เคยนับเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า ห้าหกร้อย บาทนะครับคุณกิมเลยเสนอว่าเครื่อง handheld เนี่ยสามารถคิดตังค์ได้ไหมนะครับอันนี้ก็คือทาง ผู้ทีมทีมพัฒนา ไอ ที เนี่ยก็คือบอกว่ากำลังพัฒนาอยู่นะครับตอนนี้คาดว่าจะเสร็จเดือนสิงหาก็คือเดือนหน้านี่เองนะครับอันนี้ก็น่าจะลดปัญหาในเรื่องของเครื่องคิดเงินไม่พอนะครับในส่วนนี้ได้เนาะนะครับอันนี้ก็พัฒนาอยู่เหมือนกันนะครับต่อมาประเด็นที่หกนะครับคุณคุณกิมก็เสนอต่ออีกว่าอยากให้มีระบบเช็คแต้มสมาชิกผ่าน ไลน์นะครับ โอ เอ นะครับ ไลน์ครอบครัวถูกดีที่ทางลูกค้าได้ add ไปนะครับก็คือสามารถมันมีเมนูบายเมนูด้านล่างก็สามารถเชื่อมเข้าไปได้ดูว่าระบบสมาชิกของเราเนี่ยมีคะแนนอะไรยังไงเท่าไหร่แล้วก็จะพัฒนาไปถึงว่าในด้านของอีคอมเมิร์ซที่เป็นในแคตตาล็อกถูกดีสั่งได้เนี่ยก็คือตอนนี้ก็คือต้องมาเปิดอยู่ที่ร้านเลยก็คือมันจะเป็นไปได้ไหมนะครับที่จะเปิดผ่านไลน์แล้วก็ดูแล้วก็สามารถเดินมาสั่งได้เลยอันนี้ก็คือพัฒนาอยู่นะครับ ต่อมาประเด็นที่เจ็ดนะครับอยากให้มีช่องทาง อ่าอันนี้ของของคุณกิมอีกแล้วนะครับอยากให้มีช่องทางสั่งอุปกรณ์ทดแทนชั้นวางตู้แช่สมมุติว่าสินค้ามันมาเนี่ยคืออุปกรณ์อยู่ครบแต่คือมันต้องซอยชั้นออกนะครับเพราะว่ามันมันมาเยอะขึ้นมันไม่มีที่วางเอาง่ายๆแต่ว่าขาขารองอ่ะขารองที่เป็นตะแกรงอ่ะรองตะแกรงมันมันไม่มีนะครับก็เลยอยากจะอยากให้เพิ่มฟังก์ชันตรงนี้สั่งนะครับสั่งมามา สั่งมาทดแทนแล้วก็เพิ่มเติมนะครับในส่วนของร้านอาจจะเป็นขาเชลบ้างขาตู้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับขาในนึกออกไหมครับตะแกรงใส่สินค้าอยู่ในตู้แช่นะครับอะไรประมาณนั้นเนาะต่อมาประเด็นที่แปดนะครับอยากให้มีระบบยกเลิกบิล อันนี้เป็นของพี่ไก่นะครับเหมือนเดิม พี่ไก่บอกว่าคือ แม่ใช้มาซื้อคานอหมูแต่ลูกมาซื้อคานอไก่แต่ราคาแค่ห้าบาทเวลาโทรไปยกเลิกบิลเนี่ยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับดำเนินการห้าร้อยบาทนะครับคุณเสียงก็เลยบอกว่ามันก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันเพราะว่าการที่ทำแบบนี้มันจะให้มีระบบยกเลิกบิลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงที่จะ เกิดการทุจริตได้อันนี้เขาก็กลัวเนาะเขาบอกว่าถ้าราคามันเท่ากันไม่เป็นไร สมมติว่าเขามาเอาคานอไก่ไป แล้วก็เอาคานอหมูทดแทนเวลา คิว ไอ เข้าเนี่ยมันก็จะเป็นสินค้าเกินสินค้าขาดในบางรายในสินค้าคานอหมูคานอไก่นี่แหละนะมันก็เลยคือมันก็หักลบกบกันได้เพราะว่ามันเป็นสินค้าราคา เดียวกันนะครับ โอเค สินค้าชนิดอื่นก็เหมือนกันนะครับก็ดูถ้าเกิดราคาเท่ากันเนี่ยก็คือเราก็ เป็นจะมีหมูมีไก่มีอะไรเงี้ยคือแต่แต่ละรสนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้อะไรอย่างนี้เนาะนะครับต่อมานะครับ ประเด็นที่เก้านะครับ อยากให้มีระบบพักบิลนะครับเมื่อกี้ยกเลิกบิลนะแต่ตอนนี้คือระบบพักบิล อันนี้เขาก็เขาทางผู้บริหารแล้วก็ทีมงานก็บอกว่ากำลังพัฒนาอยู่นะครับคิดภาพตามนะครับสมมุติว่ามีคนมาเอาบัตรสวัสดิการเนี่ย คือของยังไม่ครบเนี่ยคือเดือนละสามร้อยบาทห้าร้อยบาทแล้วแต่แต่มันมีคนมาต่อคิวเนี่ยคือกว่าเขาจะไปเลือกสินค้ามาได้อะคือเขาก็อาจจะรอไม่ไหวนะครับอยากให้มีระบบพักบิลนะครับเพื่อที่จะเอาคนตรงหน้าก่อนที่ไม่ได้มีจ่ายเยอะนะครับมายิงแล้วก็ขายเขาก่อนอันนี้ก็กำลังพัฒนาอยู่นะครับในเรื่องของระบบพักบิลนะครับต่อมาประเด็นที่สิบภาษีนะครับอันนี้พี่มิมนะครับก็คือร้านพี่มิมเนี่ยประสบปัญหาโดยตรงเลยเกี่ยวกับระบบในเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาซึ่งทางสรรพากรพื้นที่ของพี่มิมเนี่ยคือพี่มิมขายดีมากนะทุกคนที่ผ่านมาคือพี่มิมเปิดร้านได้ปีกว่าแล้วปีที่ผ่านมาพี่มิมมียอดขายทั้งหมดสิบสามล้านบาทสรรพากรนะครับเอาเงินนะครับสิบสามล้านบาทไปคำนวณภาษีเลยซึ่งมันไม่ใช่นะครับซึ่งมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของ partner เราเลยนะครับ ทางบริษัทเนี่ยมีการสรุปให้นะครับว่ามันจะมี A กับ B เดี๋ยวผมจะถือโอกาสมาอัปเดตชัดๆเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของภาษีรายหกเดือนนะครับผมก็ทางของพี่มิมเนี่ยจ่ายเยอะมากนะครับเพราะว่าเขาเอายอดเต็มนะครับไป คิดคำนวณตามขั้นบันไดนะครับ ศูนย์จุดห้า อะไรต่างๆมี ศูนย์ แสนห้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะมีเกณฑ์ของการเสียภาษีแบบขั้นบันไดอยู่นะครับถ้าเกิดท่านไหนศึกษาเรื่องของภาษีก็จะเห็นนะครับคือผมยังไม่ได้ลงรายละเอียดเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป๊ะเหมือนกันไม่ใช่ไม่เป๊ะจำไม่ได้นะครับว่ามันมีขั้นมันมีขั้นอ่าสิบไอมีห้ามีสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าแล้วอ่าที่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 จะได้จ่ายนะครับผมทีเนี้ยบริษัทนะคือมีการสรุปมาให้เพราะว่ามีการหักนะครับจากค่าใช้จ่ายที่แท้จริงก็คือเราควรได้จ่ายเฉพาะผลตอบแทนที่ได้ทุกวันที่เจ็ดนะทุกคนไม่ใช่เอายอดขายมาคำนวณนะครับอันนี้คืออาจจะเป็นการตีความผิดได้นะครับของสรรพากรพื้นที่บางที่นะนะครับผมก็ คือถ้าคุณเสถียรบอกว่ารายได้ของเราอ่ะถ้าจริงๆสิบสองล้านบาทคุณจะได้จ่ายภาษีจริงๆอ่ะ สามจุดห้า แสนคือเงินได้นะสิบสองล้านต่อปีคือเงินได้ไม่ใช่เงินขาย นะครับเงินได้เรานะครับเข้ากระเป๋าเราเลยไม่ใช่เข้ากระเป๋าบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเทียบอัตราส่วนสิบสองล้านเนี่ยก็จะขายปันผลก็จะอยู่ที่ประมาณ ล้านละแสนอะประมาณหนึ่งล้านสองแสนก็ประมาณนั้นนะครับที่จะถูกนำไปคิดแค่นั้นเองนะครับจะจะนำทั้งหมดไปคิดไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือร้านที่นะครับมีการจ่ายไปแล้วนะครับคุณเสถียรยินดีที่จะช่วยตรวจสอบเอกสารถ้ามันไม่ถูกต้องจริงๆก็จะมีทีมทนายนะครับช่วยไปเรียกร้องนะครับเอา เงินในเรื่องของที่เราจ่ายไปแล้วคืนมาเข้ากระเป๋าเราได้อันนี้ทางคุณเสถียรรับปากนะครับแล้วมาถึงภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่หลายๆหลายๆคนยังมองว่ามันเป็นภาระอยู่นะครับซึ่งผมได้มีโอกาสนะครับไปพูดคุยนะครับกับทาง partner ท่านหนึ่งนะครับที่ไปด้วยกันคือหนึ่งในสิบหกสาขานั่นแหละท่านบอกว่านะครับสังเกตง่ายๆเลยนะภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล่ะเรานะอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นมันเป็นเงินของเราเพียงแค่ว่าระบบนะมันฝากให้เรานะไปจ่ายแทนลูกค้า สังเกตได้จากบิลซื้อสินค้านะครับมันจะมีราคาสินค้าขายแล้วก็บวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นสินค้าเป็นราคาสุทธินะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับที่ลูกค้าจ่ายมาแล้วเราก็นำ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับไปจ่ายสรรพากรอีกทีนึง นะเพียงแค่เราคิดว่ามันเป็นเงินเราพี่เขาบอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะมันเป็นเงินลูกค้าเพียงแค่ว่ามาฝากกระเป๋าเราไปจ่ายให้นั่นเองนะครับอันนี้คือในส่วนของ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ยังมีหลายๆท่านมองว่ามันเป็นภาระไม่อยากจ่ายนะครับ ที่จริงมันเป็นเงินลูกค้าพี่เขาบอกนะครับผม จะสังเกตได้ทุกๆบิลเลยนะครับที่เราไปไปซื้อของนะครับไม่ว่าเราเราจะไปอะไรก็ตามที่มีการออกใบเสร็จนะมันก็จะมี ภาษีมูลค่าเพิ่มแนบอยู่นะครับอันนี้สังเกตดีๆเนาะนะครับ แล้วก็ ประเด็นที่สิบเอ็ดนะครับอยากฝากเรื่องอพี่ผู้ใหญ่นะครับ อยากฝากเรื่องออบรมภาษีให้มีความเข้าเข้าใจนะครับของ partner นะครับ ก็คืออาจจะเป็นในส่วนของเป็นการอบรมทั้งทั้งส่วนกลางเลยนะครับ ยิงลงไปใน ไลน์ที่หรือว่าทำเป็นคลิปหรือว่าทำเป็นกลุ่มหรืออบรมออนไลน์อะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อให้มีความเข้าใจในเรื่องของภาษีที่มากขึ้นนะครับอันนี้ทางบริษัทก็รับไปพิจารณาแล้วนะครับ ต่อมานะครับประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สิบสองนะครับอันนี้คุณแม่ partner นะครับจากทางขอนแก่นนะครับเสนอในเรื่องของการใส่ร้านแนะนำในการสมัครต่อนะครับสมัครคือมีว่าที่ partner นะครับมาสมัครเข้าร่วมก็ตอนนี้คือทางบริษัทมีโครงการนะครับโครงการที่เวลาเราเราสมัครนะครับเป็น partner กับถูกดีมีมาตรฐานเนี่ยเขาให้ใส่คุณสมัครแล้วก็มีร้านแนะนำใครนะเป็นเป็นร้านแนะนำคุณตอนนี้ก็คือมีการ คือมันเคยมีประเด็นนะมีการถกเถียงกันจะเอาร้านไหนดีอะไรเงี้ยคือบริษัทก็ก็เคยเจอนะแม่บอกว่าเวลาที่กลับไปบอกว่ามีร้านนี้นะร้านกอไก่เป็นร้านแนะนำสมมุติเนาะเขาก็บอกว่ามันไม่มันไม่อยู่ในขั้นตอนนี้แล้วนะครับมันเลยไปแล้วอันเนี้ยนะครับคุณเสถียรก็เลย บอกว่าตอนนี้จะเอาใหม่จะทำใหม่เริ่มที่สัปดาห์นี้เหมือนกันก็คือ partner หรือว่าที่จะเข้ามาเป็น partner เซ็นสัญญาเนี่ยเขาจะบอกว่าในวันเซ็นสัญญาก็จะให้เขียนลงไปเลยว่าร้านไหนเป็นร้านแนะนำมันจะถูกระบุในตัวสัญญาเลยคุณเสถียรบอกงี้นะครับก็จะมีระบบที่มากขึ้นเพราะทุกวันนี้เขาก็บอกว่าอันนี้ผมก็เคยเจอนะ เราเนี่ยต้องใส่สมมุติร้านผมที่เคยผมบอกทุกคลิปเนี่ยผมที่ที่ผมเคยบอกทุกคลิปเนี่ยผมบอกว่ารบกวนใส่ร้านแนะนำให้หน่อยเนาะเพียงคำว่าสมัครนะครับแนะนำโดยร้านโชคยาพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์รหัส ที เอส ศูนย์ศูนย์สองสี่หกแปดเนี่ยก็คือคุณต้องบอกตั้งแต่ตอนสมัครเลย ถ้ามาดูร้านแล้วอะไรต่างๆกลับไปแล้วไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นระบบที่ เออบางทีอ่ะมันบอกไม่ทันมันก็เสียสิทธิ์ตรงนี้เราก็ได้มีการแนะนำเพื่อน partner ไปแล้วอะไรเงี้ยครับทีนี้คุณคุณคุณเสถียรก็เลยจะแก้ไขโดยการให้ partner เนี่ยที่ไปเซ็นสัญญาเนี่ยก็คือเขียนลงในตัวสัญญาเลยว่าร้านไหนแนะนำเพื่อลดการ ถกเถียงกันด้วยนะครับว่า คือบางทีเนี่ย คนที่ไปคนคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยถามหลายคนแล้วก็แต่ละคนก็บอกให้ใส่ร้านแนะนำตัวเองนะครับเพราะว่าก็เขาก็จะแจกทองอาจี้ทอง หนึ่งหมื่น บาทเนาะใครก็ได้ผมก็อยากได้นะครับก็นั่นแหละคือผมบอกทุกคลิปเลยอยากได้ทองนั่นเองนะครับผมพูดตรงๆนะครับก็นั่นแหละนะครับ ประเด็นนะครับทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด สิบสอง ประเด็นที่ผมได้ brief ลงมาจาก หนึ่ง ชั่วโมง อันนี้ก็จะตกไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ก็น่าจะสั้นลงหน่อยนะทุกคนนะนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ด้วยเรื่องเวลานะครับก็เลยถามได้แค่นี้นะครับผมถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถฝากผมได้เนาะเพราะตอนนี้คือมี contact นะครับกับทางฝ่ายบริษัทและที่ติดต่อกันได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ ก็สามารถฝากผ่านผมได้อยากจะเสนอประเด็นไหนเพิ่มเติมที่เล่าทั้งหมด สิบสอง ประเด็นนี้นะครับ ก็สามารถเม้นใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำข้อคำถามแล้วก็ประเด็นพวกนี้ไปเข้ากลุ่มคุณพล สิบหก ล้านนะครับ ได้ช่วยกันวิเคราะห์แล้วก็นำเรื่องนี้เสนอบริษัทอีกทีนึงนะครับ ผมก็ประมาณนี้เนาะก็ขออนุญาตนะครับมาสรุปแล้วก็ brief ลงจาก หนึ่ง ชั่วโมงให้เหลือประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ถือว่าไม่นานเกินไปนะครับ ในประเด็นที่ไปพบคุณเสถียรจับเข่าคุยก็ประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง A and N Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะครับ และจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมตอนที่ท่านตัดสินใจที่จะเข้าร่วมเป็น partner กับร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับ ก็ รบกวนนะครับใส่ร้านแนะนำให้หน่อยนะครับ พิมพ์คำว่าสมัครนะครับ แนะนำโดยร้านโชควิทยาพาณิชย์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผม ซึ่งนั่นแหละครับประเด็นที่สองเมื่อกี้ที่ผมพูดไปอย่าลืมใส่ร้านแนะนำให้กันด้วยนะครับเป็นขวัญและกำลังใจในการแนะนำนะครับสมาชิกเพราะว่าที่ partner ถูกดีที่เข้ามาเป็นครอบครัวถูกดีด้วยกันนะครับผมผมจะช่วยแนะนำท่านจนถึงขั้นตอนถึงทุกขั้นตอนเลยจนถึงเปิดร้านถึงถึงแม้เปิดร้านแล้วก็ยังสามารถพูดคุยกันได้ต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ